เสร็จภารกิจที่ดอร์ทมุนด์นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ วันนี้เดี๋ยวเราพาขึ้นเหนือสุดของเยอรมันคือฮัมบูร์กนะครับ ไปสนามรังเหย้าของแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ ก็จะเป็นเกมฟุตบอลยูโร เราจะไปดูเนเธอร์แลนด์เจอกับโปแลนด์นะครับ บรรยากาศ ผมที่กำลังบันทึกอยู่เนี่ยคือเช้าตรู่มากนะครับ ประมาณ 8:30 ก็คนอาจจะยังไม่ได้คึกคักมากนะครับ เพราะว่าการเดินทางจากตรงนี้ ไปที่ฮัมบูร์กเองเนี่ยใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ตื่นเช้าหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวเรามีเกมใน ช่วงเวลา 15 นาฬิกาที่ประเทศเยอรมันตามเวลาเยอรมันก็อาจจะทำให้ต้องเดินทางเร็วนิดหนึ่งเดี๋ยวจะไปถึงประมาณสักเที่ยงบ่าย แล้วเราก็จะเข้าสนามกันไปนะครับ เดี๋ยวติดตามกันนะครับ ขึ้นมาบนรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินทางต่อไปที่ฮัมบูร์กกัน
เก็บติดตัวเลยว่าผมไม่ค่อยใช้อยู่แล้ว
เราถึงที่สถานี โอ้ยเรียกยากมากเลยอะแต่สถานีนี้เราก็เดี๋ยวจะไปที่สนาม
ใช่ครับ
ของฮัมบูร์ก
ใช่ครับ
สิงห์เหนือฮัมบูร์กเพราะว่าเราอยู่เหนือสุดของเยอรมัน
หนาวนะอากาศเย็นๆตอนนี้
อากาศเย็นดูโหกองเชียร์ เนเธอร์แลนด์แล้วก็โปแลนด์เยอะมากนะ
ใช่ครับ
ดูดิค่อยๆไปกัน
แต่คาดว่าน่าจะเนเธอร์แลนด์เนี่ยเยอะเยอะมากๆเหมือนกันเห็น
ใช่ คือเนเธอร์แลนด์ ประเทศเขาติดกับเยอรมันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปลุยกันว่าจะเป็นยังไงข้างหน้านะครับ โอ้ดูสิครับ บรรยากาศคึกคักมาก เราก็เดินไปพร้อมๆกับแฟนบอลนี่แหละครับ เดินประมาณ 20 นาที เนี่ยแฟนๆ ของเนเธอร์แลนด์แล้วก็ โปแลนด์ก็เดิน ไปด้วยกันนี่แหละครับ บรรยากาศก็เย็นๆสบายๆไม่ได้ร้อนอะไรก็ ทำให้แฟนๆก็เลือกที่จะเดินกันไป
Viel Spaß dir! Woo!
ลุชกุลิส แฟนบอลเนเธอร์แลนด์ ตอนที่คว้าแชมป์ หนึ่งสมัยของเนเธอร์แลนด์ก็คว้าแชมป์ที่ ประเทศเยอรมันนี่แหละครับ โอ้ มาเหนื่อยๆก็ผมเข้ามาแวะใน press center นะครับ ก็จะมีสื่อมวลชนจาก ทั่วโลกทั่วยุโรปนะครับ เดินทางมา ใช้บริการกันที่นี่นะครับ ก็เข้าห้องน้ำห้องท่าแล้วก็เข้ามา หยิบน้ำคนละขวดสองขวดที่นี่ น้ำดื่ม จริงๆก็ประมาณสัก 1-2 ยูโรนะครับ อีกอย่างที่เขาว่ากันจริงๆอ่ะก็คือว่าที่นี่ เครื่องดื่มเบียร์เนี่ยถูกกว่าน้ำจริงๆนะครับผมไป survey มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อนะครับ จังหวะโชคดีที่เราเข้ามานะครับ ก็ นักฟุตบอลทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาแล้วครับนี่ เวล ไวฮอส วาเวคฮอสอยู่ข้างหน้า
Asked to stop immediately. Thank you for respecting the no smoking policy and enjoy the game. Bye.
เข้ามาในสนามแล้วนะครับ แต่ อาจจะถ่ายไม่ได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปให้ดูนะครับ
Euro 2024 match. Congrats to the Netherlands.
ก็จบลงไปแล้วนะครับ ก็เป็นชัยชนะของเนเธอร์แลนด์ เกมก็สนุกนะครับเนเธอร์แลนด์เองก็เคยเป็นแชมป์ยูโรมาหนึ่งสมัยนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็เยอรมันเป็นเจ้าภาพ เดี๋ยวดูกันยาวๆว่าสุดท้ายใครจะเป็นแชมป์นะครับ ตอนนี้มารอ สัมภาษณ์นักเตะนะครับ ที่backdrop mixed zone มีสื่ออื่นเนี่ยเขาสัมภาษณ์ไวนาดุมอยู่ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเดินมาทางนี้หรือเปล่า เดี๋ยวถ้าเดินจะเก็บภาพไว้ให้นะครับ
น่าจะได้
We knew that they had a good team.
Ja?
Okay.
Gio, mag ik even vraag stellen?
Oh ja, tuurlijk.
De wisselwerking met Tijjani en Jazz vandaag, hoe heb jij die ervaren?
Voor mij was het maar een half uurtje en dat was ook op een moment waar we het wat moeilijker hadden. Dus het is moeilijk.
Van Dijk for this 3 points, so it make you has more confidence for this tournament or not?
Hopefully. I think it's very important that we got the 3 points, but it's a good start to our tournament. But now we have a little recovery time, and then we have to be ready for France.
So you look at this tournament is for champion or not?
No, it's game by game. That's the only mindset. We're not thinking far ahead. We think about now recovery, and then we'll focus on France.
For the next for this game, also you win, but one thing you have to improve.
Well, there will be a lot of things to improve, and we'll discuss that tomorrow. And we'll try to be at our best, and we'll look at it tomorrow, and hopefully we can be better.
Thank you.
Thank you.
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬากดติดตาม Subscribe YouTube ของไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคน